เครื่องตีแป้ง เครื่องตีไข่ เครื่องผสมอาหาร มีความเร็วปรับได้ 7 ระดับนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มี หัวตีอันนี้เป็น มี2ชุด หัวตีไข่นะครับ แล้วก็หัวนวดแป้ง บางทีก็มี <coughs> เครื่องกรองไข่แดงแถมมาให้ด้วย สินค้าเป็นแบบนี้นะครับ เสียบไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะ ปรับระดับความเร็วได้7ระดับตรงนี้นะครับ แรงสุด ที่ใช้ก็คือใส่ ให้ดังก๊อกนะฮะแล้วก็เปิดเครื่อง ที่เปลี่ยนก็คือถอดดึงแรงๆนะครับ ไม่เข้า ทั้งชุดนี้ราคา 299 บาท ส่งฟรีมีทั้งโอนและเก็บปลายทาง สนใจทักแชทได้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ